ก็ได้ตามใจคุณเลยนะ
สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นิ่มจะพามาดูรถ Nissan Note สีดำนะคะสำหรับคันนี้บอกเลยว่ากริบมากเลย เลขไมล์น้อยนะคะ สภาพภายในสวยมาก Nissan Note คันนี้จะเป็นสีดำนะคะสำหรับภายนอกภายในก็จะเป็นสี two-tone แบบนี้เลย เลขไมล์อยู่ที่ 9,800 เองค่ะ เป็นรถปี 18 นะคะ ส่วนราคาก็อยู่ที่ 394,000 ราคาที่ทุกคนจับต้องได้นะคะสำหรับลูกค้าที่เครดิตดีประวัติดีนะคะ สามารถฟรีดาวน์ได้เลย อนุมัติไวภายใน 3 ชั่วโมง สามารถรอรถกลับบ้านได้เลยค่ะ หรืออยากผ่อนยาว 7 ปีก็ได้เลยนะคะ จะได้ผ่อนเบาๆ สบายๆนะ ดูภายในกันคร่าวๆ เห็นไหมคะ สวยกริบอยู่เลยนะคะ เดี๋ยวนิ่มจะพาชมภายนอกรถ แล้วก็ชมภายในรถอีกทีหนึ่งนะคะ สำหรับใครที่สนใจนะคะ ทักทายนิ่มเข้ามาได้เลย ขอมาดูรถ ขอทดลองขับได้เลยนะ ไปเลย เราไปดูภายนอกและภายในรถกันเลยค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวนิ่มจะพาชมภายนอกและภายในของเจ้า Nissan Note สีดำคันนี้นะคะ Nissan Note สีดำคันนี้จะเป็นรุ่น 1.2 VL นะคะ เครื่องจะเป็นเครื่อง 1,200 ไฟหน้ามีไฟ Daylight มาให้ มีไฟตัดหมอกให้ด้วยนะคะ น้ำมันสามารถเติม E20 ได้เลย กระจกมองข้างจะมาพร้อมไฟเลี้ยวนะคะ มือจับประตูข้างนอกจะเป็นโครเมียมตัวนี้ตกแต่งโครเมียมกันรอยมือจับมาให้ด้วย แล้วก็ตกแต่งฝาครอบน้ำมันโครเมียมมาให้ด้วย อันนี้ไฟท้ายนะคะ
Been waiting for you, my love. I can't forget the day we met. You look so fly
รถสภาพใหม่กริบอยู่เลยนะคะ เพราะว่าถ้าออกรถนิสสันกับเต็นท์รถบ้านคุณฉัตรชัยนะคะ ลูกค้าจะได้รถที่มีคุณภาพ ส่วนใหญ่เราจะเป็น เน้นรถของผู้บริหารค่ะ ใช้งานน้อยเลขไมล์น้อยนะคะ สภาพใหม่กริบไม่ช้ำนะคะ ชมภายนอกกันแล้วเดี๋ยวนิ่มจะพาไปชมภายในกันนะคะ ตรงมือจับประตูฝั่งคนขับนะคะ จะมีที่ไขกุญแจให้แล้วก็สามารถล็อกรถจากภายนอกได้เลย อ้าวภายในเป็นไงบ้างคะ พวงมาลัยเนี่ยจะมีฟังก์ชันวิทยุมาให้เรียบร้อยนะคะ อันนี้จะเป็นหน้าจอเรือนไมล์ หน้าจอจะเป็นสัมผัสแล้วนะคะสำหรับเครื่องเสียง อันนี้ควบคุมแอร์ค่ะ แล้วก็จะเป็นเกียร์ออโต้นะคะสำหรับรุ่นนี้ กระจกตัดแสงอัตโนมัติค่ะ มือจับประตูข้างในจะเป็นโครเมียมนะคะสำหรับภายในจะเป็นสี two-tone นะคะ สีดำเทา ดูเบาะค่ะ ใหม่กริบ อยู่เลยทั้งฝั่งคนนั่งและฝั่งคนขับนะคะ ส่วนกระจกจะเป็นปรับไฟฟ้านะคะ พับไฟฟ้า มีระบบ ABS ให้ด้วยนะคะ กระจกจะเป็นออโต้แล้วก็ล็อกออโต้สำหรับฝั่งคนขับค่ะ เดี๋ยวเรามาชมเบาะหลังกัน อันนี้คือเบาะหลังนะคะ เห็นไหมคะ สภาพเบาะใหม่กริบอยู่เลยนะคะ ผ้าหลังคา สะอาด เห็นไหมคะ
Our love is like a
ดูกว้างขวางนะคะ
endless in a magic way. Whenever I see you,
จะมีผ้ายานมาให้ด้วย
my summer
สำหรับคันนี้
waiting for you, my love.
เรามาดูห้องเก็บสัมภาระกัน
Been waiting for you, my love. I can't forget
สำหรับห้องเก็บสัมภาระท้ายกว้างขวางมากค่ะ ตัวนี้จะมีฐานท้ายมาให้เรียบร้อย เป็นยังไงบ้างคะสำหรับ Nissan Note คันนี้บอกเลย ใครซื้อคันนี้ไปคุ้มและคุ้มค่ะ เพราะว่าเลขไมล์น้อยมาก เลขไมล์อยู่ที่ 9,800 นะคะ แล้วก็ราคาน่ารักมาก ราคาอยู่ที่ 394,000 ทุกคนจับต้องได้นะคะ ลูกค้าที่ประวัติดี เครดิตดี ฟรีดาวน์ไปเลยค่ะ สามารถผ่อนยาวได้ 7 ปี ผ่อนเบาๆ สบายๆ เป็นยังไงบ้างคะ ถ้าชอบคันนี้เข้ามาดูกันได้เลยนะคะ มาติดต่อน้องนิ่มเซลล์คนสวยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ ชมภายนอกและภายในเจ้า Nissan Note คันนี้นะคะ บอกเลยว่าสภาพสวยจริงๆนะคะ ออกรถที่นี่ที่เต็นท์บ้านคุณฉัตรชัยนะคะ ลูกค้าจะได้ใบรับประกันสภาพรถยนต์ รถยนต์ทุกคันจะไม่มีการตัดต่อไม่มีการชนหนักนะคะ แล้วก็ไม่มีน้ำท่วมด้วย เรารับประกันคุณภาพ แถมเคลือบแก้วฟรีให้เงาเงาหล่อๆกลับบ้านไปเลยด้วยค่ะ สนใจรถ Nissan Note คันนี้นะคะ เข้ามาขอทดลองขับมาดูรถได้ที่เต็นท์รถบ้านคุณฉัตรชัยนะคะ มาติดต่อเซลล์นิ่มสวยๆ คนนี้คนเดิมเลยนะคะ เบอร์โทร 0627282224 นะคะ แล้วก็ ID Line จะเป็น NOONIM 1224 นะ เดี๋ยวนิ่มให้ไว้ด้านล่างนะคะ มาไม่ไกลค่ะ เต็นท์รถบ้านคุณฉัตรชัยจะอยู่ถนนกาญจนาติดกับดิเอ็กเพรสนะคะ ขาเข้าพระราม2เดี๋ยวใครสนใจทักทายส่วนตัวมานิ่มส่ง location ให้นะคะ เข้ามาดูรถได้เลยนะ รถยังจอดอยู่รอคนดูแลค่ะ วันนี้ขอตัวก่อนนะคะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่กับรถรุ่นใหม่อีกนะคะสวัสดีค่ะ